สวัสดีครับ สวัสดี แมวบองปูนครบครบเคนีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนครับ วันนี้คลิปก็ไม่มีอะไรเนาะ เพราะว่าผมทำงานอยู่กับรถ ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับรถนี่แหละเนาะครับ วันนี้ก็จะพาไปส่งพัสดุ มาดูกันครับว่าวันนี้จะส่งง่ายหรือส่งยาก หรือว่า จะได้กี่ตัวกัน กับภารกิจส่งงาน 40 ตัว นี่มันจะได้สักกี่ตัวกัน เนาะ ไปเริ่มกันเลย ไอ้น้อง ไม่เห็นรับโทรศัพท์เนาะ ฮัลโหลสวัสดีครับส่งพัสดุครับ
จ้าตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้ผมกำลังออกจากเคอรี่ครับ
ออกจากเคอรี่เหรอตอนนี้อยู่ตลาดนี่นะ
อยู่ตรงไหนเนาะพี่ตอนนี้ผมอยู่
อยู่ในโลตัส
ผมอยู่โลตัสพอดีเลย
เอา
พี่อยู่ประมาณ
ไหนล่ะอยู่ตรงไหน
นี่ผมยังอยู่ร้านยางรถข้างนอกเลยครับ
ร้านยางรถ
ใช่
ยางรถตรงไหนโอ้
ทางเข้าเลยพี่
ทางเข้า
ใช่
อยู่ตรงไหนล่ะ
พี่อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงประตูบ่
ก็นี่ไงอยู่หน้าโลตัสนี่
โอเคครับพี่รอผมแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวผมเข้าไป
อย่านานเด้อ
ครับผมครับโอเคพี่ ก็ประมาณนี้เนาะครับทำงาน ไม่มีอะไรมาก ถ้ารับสายง่าย ก็จะส่งง่ายครับแต่ว่าถ้า ไม่รับสายมันก็จะ ส่งของยากนิดนึงเนาะ พี่น้อง ได้แล้วครับ1ตัว เหลืออีก49ตัว ต้องใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่า กว่าจะเสร็จเนาะ กว่าจะเสร็จตอนนี้เวลาเที่ยง เกือบค่ำ ตอนนี้3ชั่วโมง กว่านี่ ถ้าโทรแล้วคนรับโทรศัพท์นะครับ ถ้าโทรแล้วไม่รับนี่ ยากเลยครับ4ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไปส่งอีก1ตัว โอเคครับพี่น้อง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สื่อสารกันไม่เข้าใจ ไปยืนรอตั้งนาน โทรไปหา เขาบอกว่าอยู่โลตัส ผมก็เข้ามาหาที่โลตัสตั้งนาน แกบอกว่าอยู่หน้าประตูหน้าประตูผมก็บอกว่าผมยืนอยู่หน้าประตู พอโทรถามแกอีกที แกบอกว่าอยู่โลตัส ปรางกูผมอยู่โลตัสคู่ขัน แย่เลยครับอย่างนี้ นี่แหละครับการส่งพัสดุถ้าสื่อสารกันไม่เข้าใจ ยากครับ เสียเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเลยครับพี่ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ผมด้วยนะครับฝากติดตามด้วย พอดีมือใหม่อาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงเนาะ ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ